เสียงแบบ
ก็ตอนนี้อยู่ที่ พระธาตุอะไรนะ
พระธาตุดอยนก
พระธาตุดอยนกก็ เคยฟังเพลงของคาราบาวไหมลุงขี้เมาก็ครับนี่
เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ
นี่
คือลุงแกมานอนตอนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้คือพวกเราขึ้นมาก็เห็นลุง
ไม่รู้อ่ะ ใช่
อันนี้คือ กล่องน้ำหวาน
จริงๆแล้วเหล้าขาว
อันนี้พระธาตุดอยนก
เรียบร้อยยัง
เหลือยังไม่ได้ไหว้พระนางคอ
ศาลตายาย
เสียบไปข้างบน
มายัง
อ๋อยัง
อ่ะเดี๋ยวด้วย ถือเฉยๆเนี่ย
ถือเฉยแล้วไงอ่ะ
ก็ธรรมดาเฉยๆก็อย่าง
ไม่ต้องถ่ายเหรอ
วิดีโอ
นั้นแหละ
เขาถ่ายอยู่
วิดีโอ
เขาบอกให้ถือเฉยๆ
มันก็บื้อเหมือนเดิมนะ
ตึก เมื่อเช้าตุกใหญ่อวยพรถึงไม่ได้รับอีกขอให้มีปัญญาถึงไม่ได้อยู่
อาบน้ำอ่ะ
เออก็ไม่เหมาะกับปัญญา
ขออวยพรให้มีปัญญาใช้ชีวิต
ก็ตอนนี้
เออเลยอีนี่ไม่ได้รับ
เพิ่งสึกแล้วก็
น้ำตาลมันยิ่งไม่มีอยู่
มาทำบุญ
เท่าที่มีอยู่ก็ก้นบุหรี่มั้ง
ที่เชียงใหม่สะเมิงเมื่อคืนนอนที่สะเมิง
นี่ไม่ใช่ปัญญา นี่เรนู
เจอสิ่ง เหนือธรรมชาติเยอะมาก เอาไว้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แล้ว แค่นี้แหละ สัมภาษณ์ลุงขี้เมาหน่อยครับ ครับเมื่อคืนเป็นไงครับ เมื่อคืนครับ
โดนกวนทั้งคืนครับ
ครับเหรอครับ
ครับ
ครับ
เจอพวกขี้เมารุ่นน้องครับ
<laughs> ช่วยขี้เมารุ่นน้อง